สวัสดีค่ะพี่ๆ ระหว่างเดือนกันยายนถึงธันวาคม 2563 ดิจิตอลทีวีที่บ้านของพี่ๆ จะรับสัญญาณไม่ได้ชั่วคราวเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะน้องจูนจะคอยช่วยพี่ๆ เองค่ะสำนักงานกสทชกำลังปรับปรุงระบบสัญญาณทั่วไทย ซึ่งในระหว่างปฏิบัติภารกิจนี้ แต่ละพื้นที่ในประเทศจะมีช่วงเวลารับสัญญาณไม่ได้ชั่วคราว ระหว่าง 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นในต่างจังหวัด และเที่ยงคืนถึง 6 โมงเช้าในกรุงเทพมหานคร ปริมณฑล และพื้นที่ใกล้เคียง แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะน้องจูนจะช่วยให้จอของพี่ๆ ติดกลับมาใหม่ค่ะ โดยในวันที่ดิจิตอลทีวีรับสัญญาณไม่ได้ เมื่อถึงเวลา 5 โมงเย็นในต่างจังหวัด หรือ 6 โมงเช้าสำหรับกรุงเทพมหานคร ปริมณฑล และพื้นที่ใกล้เคียง ให้พี่ๆ ทำตามน้องจูนดังนี้นะคะ ถ้าทีวีของพี่ๆ ใช้กล่องรับสัญญาณดิจิตอลก็เพียงใช้รีโมทของกล่องรับสัญญาณ กดเมนู ตั้งค่า เลือกค้นหาสัญญาณอัตโนมัติ เท่านี้ ทีวีของพี่ๆ ก็จะจูนสัญญาณให้จอติดกลับมาเหมือนเดิมค่ะ แต่ถ้าทีวีของพี่ๆ เป็นดิจิตอลทีวีหรือสมาร์ททีวีที่ไม่ต้องใช้กล่องรับสัญญาณ ก็เพียงใช้รีโมทของทีวี กดเมนู หรือ Setting เพื่อเข้าไปยังหน้าเมนูหลัก และเลือกคำที่จะนำไปสู่การตั้งค่าการรับชม เช่น ช่อง ปรับช่อง การตั้งค่าทั้งหมด หรือการแพร่ภาพ จากนั้นเลือกคำที่จะนำไปที่การค้นหาสัญญาณ เช่น ตั้งค่า การปรับแต่ง ค้นหา หรือช่อง และหากพี่ๆพบเมนูให้เลือกเพิ่มเติมอีก ก็ให้เลือกที่เกี่ยวข้องกับคำเหล่านี้นะคะ เช่น ระบบค้นหา ค้นหาอัตโนมัติ จูนนิ่ง หรือเริ่มต้น เมื่อกดเข้าไปแล้ว พี่ๆอาจจะพบรายละเอียดที่ต่างกันไป ตามแต่ละยี่ห้อของทีวีค่ะ อย่างไรก็ตาม ให้มองหาเมนูที่มีคำเหล่านี้ เช่น อากาศ เสาอากาศ ดิจิตอล สุดท้ายก็เพียงสั่งให้ทีวีทำการจูนสัญญาณ โดยกดที่คำว่า ตกลง ค้นหา ถัดไป หรือสแกน เท่านี้ทีวีของพี่ๆ ก็จะจูนสัญญาณให้จอติดกลับมาเหมือนเดิมค่ะ แต่ถ้าพี่ๆ ใช้เคเบิลทีวีหรือดูทีวีผ่านจานดาวเทียม ซึ่งยังไม่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ ก็ไม่ต้องดำเนินการใดๆ สามารถดูต่อไปได้ตามปกติเลยสำนักงานกสทชกำลังเร่งมืออย่างเต็มที่เพื่อปรับปรุงระบบสัญญาณทั่วไทย ตลอดเดือนกันยายนถึงธันวาคมนี้ค่ะ รับสัญญาณไม่ได้แป๊บเดียว แค่หยิบรีโมทมาจูนตามที่น้องจูนบอก เดี๋ยวก็กลับมาครบทุกช่องเหมือนเดิมค่ะ บ้านไหนดิจิตอลทีวีรับสัญญาณไม่ได้ อย่าลืมให้น้องจูนช่วยพี่ๆนะคะ สแกน QR Code เพื่อข้อมูลเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ 700.nbtc.go.th หรือติดต่อ call center 020 700 700 กลับมาครบ จบที่จูน อย่าลืมจูนนะคะ